เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้ผมมา solo rank คอนต้นๆนะ อันนี้เป็นรหัสรองผมนะครับ ใครอยาก add ก็ add มาได้นะครับ อันนี้ผมเอา Eland'orr มา offlane นะ ตัวค่อนข้างได้เปรียบยีน่านะครับ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
อย่าให้เขาเคลียร์ creep ง่ายๆนะ พยายามกดเขานะครับ ค่อยๆตอดครับ เหมือนการนวดอะ ค่อยๆนวด นวดทีละนิด ตอดให้เขาเข็ดนะครับ ถ้าเขาไม่เข็ดก็เอาตายเลยครับ อย่ารีบเคลียร์นะครับ กดดันเขานะ เขาน่าจะแบบไปแล้วมั้ง ไม่แน่ก็รอเคลียร์ creep ข้างในนะ ดักรอก่อนก็ได้
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
น่าจะกลับแล้วนะครับ เฮ้ย
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ไปดักทางกลับเขาได้ นะ จังหวะ basic basic อะ ดักทางกลับ มาดิ แกล้งเดินกลับครับ แกล้งเดินกลับ นี่ ตายเนี่ย ไหว เฮ้ย หลบติว ติวจันติผมนะ ไม่ได้กินผมหรอก อุ้ย มาฟ้าเกิดด้วย ขอฟ้าหน่อยแล้วกัน
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
สวยได้ด้วย นึกว่าจะไม่ได้ละ แลนมานะครับ ตอดได้นะ อุ้ย แต่เขาก็ตอดผมเจ็บอยู่นะ ค่อยๆเคลียร์นะครับ ไม่ต้องรีบนะ
The forest has everything
ช้าๆได้แพะตัวใหญ่ครับ
ever need.
ตอดๆไปครับ ของนำก็แบบ อูเวลผมนำเลยนะ ตอนเนี้ย มา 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 มาแท็กกลางเรื่อยๆนะครับ จะได้รวยๆนะ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
เขาน่าจะกลับมานะ อ่า รู้ด้วย เขาเริ่มแบบ เริ่มระมัดระวังขึ้นละ ผมสอนเชิงให้เขาไปละ เฮ้ย ได้เนี่ย โอ้โห ถ้าผมมีฟิกนะ ถ้าผมมีฟิกเกอร์ได้แน่เมื่อกี้ แต่ถ้าเขายังไม่กลับผมจะเข้าไปแล้วนะ อ่า ได้ ผมเอาจริงเป็นไงอะ หิว เขาหิวเกินนะ ช็อตเนี้ย
The forest has everything you will ever need.
ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เพื่อความรวย
The forest has everything you will ever need.
เอาแบบแดงเลยแล้วกัน ป่าผมอยู่บนนะครับ ไม่น่าขัดข้อง ไม่น่ามีปัญหากันอยู่ละ เฮ้ย เอาได้เนี่ย ติวอะ ขออันติแล้วนะ ติวอะ มาดิ แตก จุกพี่กู จุก ช็อตนี้ยังไง โอ้โห ไม่รอดว่ะ ร้านนก โอ้ ไม่ทัน อุ้ย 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 ช็อตนี้ไม่ดีนะ แต่ผมแรงกว่าว่ะ ของค่อนข้างนำเลยครับ
Sow the seeds of happiness. The forest has everything you will ever need.
เฮ้ย อายา ผมไปเติมดีกว่านะ เฮ้ย ได้เนี่ย โอ้โห เขาไปหลังผมพอดี เฮ้ย อายาห้าวจัง เกือบแลกกันละ อุ้ย แลนมาถอยก่อนนะครับ กลับ อย่ามาไล่ผม เฮ้ย โอ้โห ยังจะโดนอีก เอามัน ยิงธรรมดาเลยเพื่อน สวย
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ป้อมก่อนนะ สวย ได้เนี่ย อุ้ย ไม่ถึง ตัดฟาร์มให้เขาให้หมดนะ ให้ฟาร์มเขาจนเลย อุ้ย เอาไงดีครับ จูก่อน หายาได้เนี่ย อย่ามาใกล้ผม กลับมาซิลเอาได้หมด อุ้ย ผมถอยก่อนแล้วกัน เพื่อนน่าจะได้แล้วมั้ง โอ้โห ยกนี้สวย เอามังกรต่อได้นะครับ จะตายไหมเนี่ย เสียวเหมือนกันนะ อุ้ย มังกรก็ใจเย็นน้อย ไม่กลับเรือนะ ไปเคลียร์ล่างดูดเลือดได้นะครับ เอ้ย เอาล่างได้นะ ไม่แลนมากว่ะ ไม่ต้องรีบนะครับ ดูเชิงก่อนนะ โอ้คีพันหก ถือว่าเอาเรื่อง ไปเคลียร์บนไว้นะครับ เฮ้ย ได้ดูดเลือดใหญ่ละ ขอเล่นห้าวหน่อยแล้วกัน
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
อุ้ย ซิวมา มาดิกล้าปะล่ะ ของผมนำแบบนำจัดอะ หลบอันตินะ ได้เนี่ย อุ้ย ไม่ตาย เอาป้อมก่อนนะครับ อุ้ย เสียวอะ ได้เนี่ย ยกสวย สวย อุ้ย ซิล โอ้โห กดดูดเลือดฟรีเลย เฮ้ย ซิลมันติดแล้วนะ ป้อมได้นะครับ โอ้ผมตอดแบบเจ็บทุกตัว ไว้จะไถ หลบได้นะ มาดิยิงฟรี โอ้ฟรีจัด
The forest has
ดันบนไปนะครับให้เขาเคลียร์บนแล้วเราไปเอา dark ก็ได้นะ
need.
แต่ถ้าเพื่อนจะเอาเลยก็เอาได้นะ ตาย
Even dark powers can be used for good.
คิวเลนเข้า dark แล้วนะ ผมไปเอามังกรแล้วกัน โอ้ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
Power will ease the pain.
ไม่ได้เนี่ย ผมฟรี ผมฟรี อีหน้าเขาจนมากนะ โคตรบางอ่ะ โอ้โห ยิงหมด ตาย แตกหนึ่ง ได้เนี่ย โอ้ย อุสุเอามา โอ้หมด เหลือใครอะ เหลือยา โอ้ยกสวยอีกแล้วคิกซี่ อย่างโหด แรงนี้เขาก็โหดกันนี่หว่า แต่โหดสุดก็น่าจะผมอะครับ เอ็ม วี พี แน่นอน Eland'orr offlane อย่างโหด โอ้ยแปดดาวแล้วครับ
Do butterflies dream of
ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ